คัมภีร์ปฐมจินดา กล่าวถึงโรคเกี่ยวกับสตรีมารดาและทารก หญิงมีครรภ์ ก่อนคลอด หลังคลอด พรหมปุโรหิต กำเนิดมนุษย์ เกิดแผ่นดินใหม่ ฝนตกห่าใหญ่ 7 วัน 7 คืน ท่วมชั้นพรหมปุโรหิต เกิดดอกบัวห้าดอก คือ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ได้แก่ 1. พระพุทธกกุสันโธ 2. พระพุทธโกนาคม 3. พระพุทธกัสสปะ 4. พระพุทธพระสมณโคดม 5. พระศรีอริยเมตไตร สัตว์ที่ปฏิสนธิในชมพูทวีป ได้แก่ 1. ชลามพุชชะ ปฏิสนธิในครรภ์ 2. อัณฑชะ เกิดเป็นฟองไข่ 3. สังเสทชะ ปฏิสนธิด้วยเปลือกตม หรือหนอน 4. อุปาติกะ เกิดขึ้นเอง ลิทธิยาธรดาบส เด็กที่คลอดเดือน 2 5 6 เลี้ยงง่าย โรคเบาบาง เด็กที่คลอดเดือน 1 3 4 7 เลี้ยงยาก โรคมาก แพทย์วางยาผิด แก่โรค ผิดครั้งที่ 1 ประหารด้วยหอก ผิดครั้งที่ 2 เผาด้วยไฟ ผิดที่ 3 ฟ้าผ่า ลักษณะน้ำนมให้โทษ 1. หญิงยักขินี กลิ่นตัวคาวดั่งน้ำล้างเนื้อ นมยาน ลูกตาแดง เสียงแหบเหมือนกา 2. หญิงหัสดี กลิ่นตัวดั่งบุรุษ นมคอเต้า ตาแดง เสียงแข็งเหมือนแพะ